สวัสดีครับพบกันกับข้างทาง เจ็ดแปดแปด นะครับผมวันนี้มีของมาส่งน้องนะครับผม น่าจะเป็นนอกสายนะครับผมเนาะ นอกสายอันดับแรกน้องก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่ติดตามรับชมรับฟังผมนะครับผมเนาะที่กดดูผมกด กดติดตามกด ไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้น้องนะครับผมเนาะต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเนาะกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี กราบขอบพระคุณ สปอนเซอร์ทุกท่านเนาะ คนสปอนเซอร์ก็มีกดติดตาม ผมนะครับผม <laughs> เปรียบเสมือนผู้สนับสนุนผมทุกคนนะครับผมเนาะตอนนี้น้องก็ได้สามร้อยกว่าคนเนาะต้องกราบขอบพระคุณด้วยนะครับผมเนาะ ถ้าน้องครบพันคนน้องก็จะ ขึ้นเป็นเขาเรียกว่าอะไร ของ YouTube เนาะครับผมเนาะต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านด้วยเนาะครับผม เนาะ แล้วก็ถ้าใครเข้ามาชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กด กระดิ่งเนาะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเนาะเผื่อบางทีน้องเอาพระที่ถูกใจพี่หรือว่าน่าสนใจเอามาให้พี่ดูเนาะครับผมอาจจะบางบางสิ่งบางอย่างอาจจะ นอกสายเนาะสายหลักๆผมก็จะขอเป็นหลวงพ่อไฉนเนาะครับผมเนาะหลวงปู่มหาศิลานี่ก็ ก็ น้องติดตามราคาไม่ทันเนาะ <laughs> น้องก็ต้องกราบขออภัยเนาะแต่โทรมามาคุยมาทักมาถามได้เนาะครับผมเนาะมาสอบถามราคาให้ได้เนาะน้องก็พอหาให้ได้นะครับผมบางรุ่นบาง บางเนื้อบางรุ่นเนาะครับผมเนาะ ก็ถ้าใครสนใจก็ทักมาอันนี้ก็อาจจะเป็นนอกสายเนาะครับผม เนาะก็อาจจะเป็นสายหลวงปู่มหาศิลาเหมือนกันเนาะแต่ว่าก็จะเป็นของหลวงพ่อน่าจะเป็นของ เดี๋ยวเปิดดูดีกว่าเนาะ อันนี้ถ้าใคร เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามให้น้องด้วยเนาะครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็นสแกนไลน์เนาะถ้าใครสนใจพระองค์ไหนเนาะอันนี้เลขที่บัญชีน้องเนาะเลขเดียวอันนี้เบอร์โทรน้องนะครับผมเนาะถ้าใคร อยากติดต่อเนาะซื้อขายหรือ สอบถามเรื่องพระเรื่องราคาก็ ลองทักมาคุยกันได้เนาะครับผมสำหรับบางคน ก็ อยู่ในกลุ่มเดียวกันน้องก็เข้ามาดูผมผมก็กราบขอบพระคุณด้วยเนาะครับผมเนาะ <laughs> ต้องกราบขอบคุณด้วยเนาะก็เข้าใจกันเนาะครับผมเนาะก็น้องก็ได้มาก็ราคาในกลุ่มเนาะก็มาน้องก็ บางทีน้องก็มาเปิดในอันนี้น้องก็มาบวกเพียงเล็กๆน้อยๆเนาะครับผมเนาะก็เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ซื้อข้าวซื้อน้ำกินเนาะครับผม <laughs> เนาะลูกค้าเก่าๆท่านก็ทุกท่านก็รู้ดีเนาะต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านด้วยเนาะครับผมเนาะบางทีบางอย่างราคาอาจจะไม่เท่ากันเนาะบางคนจะได้ถูกได้แพงเนาะก็แล้วแต่สถานการณ์ครับผมน้องได้ถูกก็ขายถูกน้องได้แพงก็ขายแพงนะครับผมอันนี้เวลาติดต่อน้องเนาะถ้าใครสนใจก็ลองโทรมาเวลาไหนก็ได้ครับผมแต่อันนี้ มันก็จะสะดวกกว่าหน่อยนึงเนาะครับผมเนาะถ้าใครสนใจก็ ลองทักมาเนาะอันนี้น้องจะ แกะ กล่อง ในกล่องหนักๆน่าจะเป็น มีกล่องด้วยน่าจะมี ของเดิมโอ้สองรายการโอ้ จะเป็นหลวงพ่อสุริยันเนาะครับผมที่ว่า เขาเรียกว่าอะไรกฐินเหรอใช่ไหมกฐินตอนปีใหม่ครับผมเนาะ กฐินหรือพระป่า เนาะร้อยสิบสี่ล้านเนาะ ถ้าน้องจำไม่ผิดเนาะครับผมเนาะที่ออกข่าวทุกช่องครับผมเนาะ อันนี้จะเป็นรุ่น เขาเรียกอะไรรุ่นรุ่นสมทบทุน ใช่ไหมสมทบทุนไอ ซื้อรถโรงโรงพยาบาลไอ้รถไอ้ฉุกเฉินครับผมเนาะอันนี้เป็นสมทบทุน เนาะสำหรับใครที่ร่วมบุญกับท่านตอนนั้นเนาะอันนี้พระออกประมาณ ประมาณตอนปีใหม่มั้งครับเนาะน้องก็ไม่แน่ใจ เนาะ อันนี้น้องไม่ได้ไม่ได้ราคาจองเนาะอันนี้น้องจะเป็นราคาบวกน้องประมูลในกลุ่มมาเนาะครับผมเนาะถ้าใครสนใจก็ลองทักมาครับผมเนาะ นี่ครับ ก็ น้องก็ประมูลมาได้ราคาส่วนหนึ่งเนาะอันนี้ก็ วันนี้เลขเลขสวยไป ในการลุ้นโชคอ๋ออ๋ออันนี้เข้ามาเปิดประมูลมันเป็นรายการลุ้นโชคเนาะเปิดประมูลเนาะครับผมเนาะ นี่ครับเนาะ หลวงพ่อสุริยัน อะไรนี่ โอ้มันเดี่ยมเนาะ <laughs> วัดป่าวังน้ำเย็นเนาะครับผม เนาะ อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเนาะสองห้าหกสี่นะครับออกตอนปีใหม่ นะครับผม โอ้ แน่นๆโอ้สวยงามเหมือนทองคำเลยครับ โอ้เนื้อทองทิพย์เหมือนทองคำเลยครับนี่ครับ เนื้อกระไหลทองนะครับผมเนาะน้องให้ชมนี่ก่อน โอ้สวยสวยเหรียญสวยครับผมเนื้อกระไหลทอง หมายเลขห้าสิบเอ็ด โอ้เหมือนทองคำเลย กระไหลทอง สวยๆครับจะเป็นรูปไก่รวยพันล้านเนาะอันนี้จะท่านจะสร้างเพื่อเขาเรียกว่าอะไรสมทบทุนซื้อรถ พยาบาลรถฉุกเฉินเนาะใช้ใน ในจังหวัดมหาสารคามเนาะครับผมบางจังหวัดก็มาขอท่านก็มีนะครับผมอันนี้ก็หลักๆที่ใช้ใน ส่วนจังหวัดมหาสารคามเนาะครับผมเนาะ ก็ราคาจองก็ ผมก็ไม่แน่ใจเนาะเรื่องราคาลุ้นเนาะราคาจองผมเห็นว่า จะก็แพงอยู่เหมือนกันครับผมเนาะ กระไหลทองเนี่ยครับเนาะก็เกือบเกือบพันเนาะครับผมเนาะอันนี้น้องประมูลมาก็ นี่ครับรายละเอียดเนาะก็ยังไม่มีปลอมนะครับเนาะ อันนี้แท้เลยพระเพิ่งออกเนาะโอ้ถ้าปลอมมาไวเกินก็ <laughs> สุดยอดแล้วนะครับ เนาะ อันนี้ถ้าใครสนใจก็ลองทักมาถามเนาะครับผมเนาะ นี่ครับสองห้าหกสี่ โฆสปัญโญใช่ไหมเนาะถ้าน้องอ่านผิดประการใดต้องขอไปอันนี้เลขหมายเลข ประจำเหรียญนะครับผมเนาะ นี่ครับห้าหนึ่งโอ้เลขสวยครับผมเนาะน้องก็ชอบเลขนี้ สวยๆครับเหมือนทองคำเลยครับเนาะ อันนี้เนื้อ ทองทิพย์นะครับผม จำนวนการสร้างนี่น้องไม่ รู้จักเท่าไหร่เนาะอันนี้สามหกสี่โอ้อันนี้ก็เลขสวยครับเลข อันนี้จะเป็นเนื้อนวะ เนื้อนวะโลหะโบราณเนาะลงยาจีวรเนาะครับผมอันนี้ ของพี่ อันนี้ของพี่ภัคพลเนาะเราท่านจองไว้เนาะครับผมเนาะ นี่ครับสวยๆครับผมลงยาแดงเนาะครับผม นี่ก็แท้อันนี้ก็ ขออภัยนะครับผมอันนี้ ถุงซีลแตกเนาะครับผมเนาะ <laughs> อันนี้ถุงซีลแตกอันนี้นวะก็สวยครับลงยาแดงลงยาจีวรครับผมเนาะ นี่ครับสวยๆเลยเป็นประกายเนาะ โอ้สวยๆครับผม รวยพันล้านนะครับผมมีไก่ นี่ครับ ดูผิวตึงๆนะครับผม ผิวตึงๆเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเสี้ยนเป็นสายฝนเนาะโอ้เหมือนแผ่รัศมีเลยเนาะ เป็นกระจายออกด้านข้างนะครับผมเนาะ เป็นรวมกันอยู่ยันเขาเรียกว่ายันอะไรตัวนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม นะครับสวยๆครับผมนี่นวะอ๋อเขาเขียนเขาเขียนเป็นชื่ออันนี้ด้วยนี่โอ้ผมนึกว่าตัวย่ออะไรเนาะเนาะนี่นี่ กลทนี่กะไหลทองเนาะโอ้น้อง <laughs> น้องสงสัยอยู่ตะกี้เนาะส่องดูน้องสงสัยว่ามันเป็นตัวย่ออะไรโอ้สันนวะอ๋อเขาเป็นเนื้อนี่ครับอันนี้หมายเลขเนาะ สามหกสี่นะครับผมเลขสวยครับผมเนาะ สวยๆครับผมถ้าใครสนใจก็ลองทักมาเนาะเดี๋ยวราคานี่น้องไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะอันนี้ก็ อันนี้ก็หลัก พันเหมือนกันนะครับถ้าไอ้ลองทักมาครับผมราคาจองเนาะน้องเห็นน้องเห็นในใบจองน่าจะพันห้ามั้งครับเนาะ น่าจะพันห้าเนาะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาครับน่าเก็บน่าสะสมครับผมเนาะรุ่นนี้หลวงพ่อท่านก็เก่งสุดยอดครับผมเนาะ วัดก็ใหญ่โต เนาะถ้าใครเคยได้ไปได้ได้ชมได้ไปเนาะครับผมเนาะ วัดท่านใหญ่โตแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาท่านก็เยอะครับผมศิษย์ลูกหาก็ไม่แพ้กัน เขาเป็นว่าเขาเขาเขาเรียกว่าอะไรนะกับหลวงปู่มหาศิลาครับผมเนาะ ท่านก็เป็นตัวแทนครับช่วงนี้หลวงปู่ท่านยังไม่แข็งแรงยังไม่ปกติเนาะหลวงปู่มหาศิลาเนาะท่านก็ ก็ส่วนมากก็จะเชิญท่าน ไปเป็นตัวแทนเนาะของหลวงปู่เนาะเขาเรียกว่าอะไรไปนั่งปกนั่ง รองจากหลวงปู่เอารูป หลวงปู่ไว้ข้างหลังเนาะเขาเรียกว่าอะไร <laughs> แล้วก็ท่านก็ไปนั่งปกแทนเนาะครับผมเนาะก็วันที่สิบสาม มีนาเนาะสิบสามเดือนหน้าก็จะมาเท พระในงานหลวงพ่อไฉนด้วยเนาะครับผมก็เชิญมาด้วยก็หลวงปู่ศิลาก็ถ้าท่านหายเป็นปกติ ก็ท่านก็จะได้มาด้วยเนาะครับผมก็เกจิอาจารย์หลายท่านเนาะครับศิษย์สายหลวงปู่หงโดยตรง ก็มาเนาะมีมวลสารมีอะไร ก็มาด้วยครับผมพวกมวลสารของหลวงปู่หงเนาะครับผมศิษย์สายหลวงปู่หงศิษย์ เยอะครับผมเนาะ ไอเกจิอาจารย์ที่จะมา ปลุกเสกมาทำพุทธวิเศษเนาะ ในพระประธานโบสถ์ในวัดสังขปรีดีของหลวงพ่อไฉนนะครับผมตอนนี้ก็กำลัง ทาง แอดมินทางลูกบุญธรรมของท่านเนาะที่อยู่ขอนแก่นก็กำลังเขาเรียกว่าอะไรยื่นใบฎีกาไปเชิญ พระเกจิอาจารย์เนาะ บาง บางท่านบางองค์เนาะก็มีหลวงปู่สุริยัน มี หลวงปู่มหาตุ่มใช่ไหมเนาะน้องก็ไม่แน่ใจน้องก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ <laughs> ก็ก็หลายคนครับผมหลายท่านก็มีหลักๆก็จะมีหลวงปู่มหาศิลานี่ก็ดูอาการรอดูอาการเนาะถ้าท่านสบายดีท่านแข็งแรงก็จะได้ไปเนาะแต่ที่แน่ๆ หลวงพ่อสุริยันท่านจะได้ไปเนาะครับผมเนาะท่านก็ได้ไปอยู่เนาะครับผมเนาะ อันนี้คลิปนี้น้องก็ มีแค่นี้เนาะเดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่ๆน้องจะมาอัปเดตให้น้องก็จะลงคลิปใหม่เนาะถ้าใครสนใจก็ติดต่อเบอร์นี้ได้เนาะครับผมเนาะสนใจสอบถามราคาได้เนาะครับผม สุดท้ายนี้ก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับผม ครับสวัสดีครับ